Town Star แจก NFT ฟรีง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเก่าก็สามารถรับได้ทั้งนั้น เพียงแค่เล่นเกมให้ครบ 10 วันก็รับไปเลย NFT ฟรีๆ พร้อมจัดอีเวนต์ใหญ่อีก 3 งาน สายฟรีแค่เล่นให้ติดอันดับก็รับเงินไปเลยง่ายๆ game fi ขาลงแบบนี้แต่เกมดีๆที่สามารถทำเงินได้เนี่ยก็ยังมีอยู่นะ กิจกรรมเหล่านี้มีรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาพูดคุยกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับเพนในช่อง paintturb นะครับ ก่อนไปดูคลิปกันเพนรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่อง paintturb เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ก็วันนี้นะครับเพนจะมาอัปเดตเกม Town Star นะครับหลังจากที่ห่างหายจากเกมนี้ไปนานนะ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางกาล่าเขามีกิจกรรม May Mayhem ใช่ปะเพนก็จะหนักไปทางเกม Spider Tank พอสมควรเลยนะครับ แต่นี่นะก็มาอัปเดตให้ฟังกันหน่อยนะครับว่าเกม Town Star เนี่ยมันมีอะไรอัปเดตบ้างนะ อันนี้เพนว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญพอสมควรเลยนะ เหมาะกับทั้งผู้เล่นใหม่และเก่านะครับ เพราะว่า NFT ที่เขาจะแจกเนี่ยแจกให้ฟรีๆไปเลยนะครับ แค่เล่นเกมธรรมดาเลยนะล่าสุดนะครับ Town Star เนี่ยเซิร์ฟมันก็รีเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เมื่อประมาณ 2 วันที่แล้วนะ เพนก็เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สร้างเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ก็เป็นสร้างองุ่นนะครับ เพนก็เล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะก่อนไปเนื้อหาหลักนะครับ เพนขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับคนที่เล่นเกม Town Star นะครับ แล้วติดอันดับนี้นะครับ โอ้โห แบบได้กันไปจุกๆเลยนะครับ แต่ว่าเพนเนี่ยไม่ใช่สายแข่งนะครับ เป็นแบบสายวาง NFT แล้ว earn Town Coin อะไรแบบนี้นะ ก็ยังไงก็ยินดีกับผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันนะครับ แล้วได้เงินรางวัลไปด้วยนะ ก็คือแบบที่ 1 ที่ 2 เนี่ยได้เป็นแสนกาล่าเลยนะ ก็แบบหลากหลายแสนบาทกันเลยทีเดียว ก็ต้องอดหลับอดนอนนะครับ ชนะมาทีเนี่ยก็คุ้มค่าแก่การรอคอยจริงๆเลยนะครับอ่ะมาเข้าในส่วนเนื้อหาหลักที่จะคุยกันในวันนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือตอนนี้เราก็อยู่ใน Gala Discord นะครับใน Town Star Announcement เนาะก็คือหลักๆนะครับกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่หลังจากกิจกรรม May Mayhem นะครับที่จัดในเดือนพฤษภาเนาะสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับก็ไม่น้อยหน้านะเพนว่ากิจกรรมนี้เขาก็แจกหนักเหมือนกันนะและที่สำคัญนะครับก็คือสายฟรีเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้นะครับแล้วเพนว่ามันก็คุ้มมากๆเลยนะเพราะเราไม่ต้องจ่ายตังค์ซื้อ NFT อะไรเลยใครอยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับก็หลักๆนะครับกิจกรรมนี้มันก็จะมี 4 กิจกรรมด้วยกันเนาะก็คืออันนี้นะครับ June State Test NFT Reward Competition นะครับ Community Meta Competition แล้วก็สุดท้ายนะครับ Special Reward Special Reward เนี่ยแหละครับก็คือที่เราเนี่ยเล่นเกมแค่ 10 วันนะครับในเดือนมิถุนายนนะแล้วเราก็จะได้ NFT ฟรีๆของเกม Town Star ไปฟรีๆเลยนะครับซึ่งเขายังไม่ได้บอกลึกๆนะว่าเป็นอะไรนะแต่เพนว่ามันก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเล่นแค่ 10 วันนะครับมันก็ได้ NFT ฟรีๆไปแล้วไงก็แบบเอาไปขายต่ออะไรงี้ก็สามารถทำได้นะครับโอเคมาเริ่มตั้งแต่ต้นกันเลยดีกว่าก็นะครับทางกาล่าเกมเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าเขาเนี่ยจะมี 3 new event นะครับเป็น big event นะแล้วก็มี special reward นะครับซึ่งรางวัลพิเศษนี้เนี่ยสำหรับคนที่เล่นเกมนะครับในเดือน June นะก็คือเดือนมิถุนายนเนี่ยอย่างน้อย 10 วันนะครับก็คือแจกไปเลยฟรีๆเนาะก็3อีเวนต์แรกนะครับก็จะเป็นอันนี้เนาะ1 2 3นะครับอันนี้นะ1 1 2 แล้วก็ 3 เนาะก็คือ June Stress Test เนี่ยก็จะเริ่มวันที่ 7 นะครับ NFT Reward Competition เริ่มวันที่ 14 แล้วก็ครึ่งเดือนหลังนะครับของเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะเป็น Community Meta Competition นะครับก็คือมันจะเรียงลำดับไปตามนี้เลยนะครับ 1 2 3นะอันนี้ก็เป็นหลังจากวันที่ 14 แหละก็คือครึ่งเดือนหลังนะครับแล้วแต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเงื่อนไขมันเป็นอย่างไร ก็คืออันนี้เนี่ยทางกาล่านะครับเขาก็ทำการประกาศนะแบบคร่าวๆก่อนยังไม่ได้ลงเว็บไซต์อะไรแบบนี้เนาะก็เป็นแบบถ้าเกิดใครไม่ได้ตามข่าวนะครับที่อยู่ใน Discord เนี่ยก็จะไม่ทราบเนาะอันนี้ใครที่จะร่วมกิจกรรมเนี่ยก็สามารถฝึกฝนนะครับฝีมือนะเพื่อที่จะเอาไปเล่นได้นะครับโอเคงานอีเวนต์แรกนะครับ June Stress Test นะครับก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะแจกจ่ายนะครับถึง 2,000 อันดับแรกนะครับแล้วก็จะได้รับรางวัลนะครับ10 ดอลลาร์นะเป็นรูปแบบของเหรียญกาล่าอันนี้เห็นว่าเขาก็จะแจกจ่ายให้ทุกๆคนนะครับเป็นจำนวนที่เท่าๆกันอะไรประมาณนี้เนาะก็ประมาณว่าเดี๋ยววันที่ 7 นะครับ 7 June นี้เนาะเซิร์ฟเวอร์นะครับ Development Server เนี่ยเขาก็จะทำการเปิดให้เข้าไปเล่นเนาะก็คือเหมือนเห็นว่าอันเนี้ยที่เขาทำการแจกจ่ายให้นะครับ 2,000 อันดับแรกเนี่ยก็เป็นแบบการที่เราเข้าไปร่วมเล่นเซิร์ฟเวอร์พัฒนานะครับของระบบเกม Town Star ของ Gala Game เนาะก็คือ Development Server เนี่ยจะยังไม่เปิดนะครับจนกว่าอีเวนต์จะเริ่มขึ้นก็คือเราสามารถเข้าไปร่วมเล่น Development Server ได้นะครับก็คือเหมือนเป็นเซิร์ฟเวอร์ test ของเกมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็รอบนี้นะครับเขาบอกว่า faster payment นะครับแล้วก็ more fun and complex event ก็คือจะจ่ายเงินเร็วขึ้นนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยเข้าไปร่วมเล่นนะก็อาจจะไม่ต้องรอนานเท่าเมื่อก่อนนะครับที่ทางกาล่าเนี่ยก็จะแจกจ่ายเงินรางวัลให้กับผู้เล่นนั่นเองต่อมานะครับอีเวนท์ที่2ครับ NFT Reward Competition นะครับก็คือเป็นรางวัลนะครับ NFT ในเกมนะครับที่เขาจะแจกจ่ายให้กับผู้ที่ติดอันดับนะครับนี่เขาบอกด้วยนะครับว่ารางวัลของกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็น NFT ที่มาใหม่นะครับก็คือน่าจะเป็น NFT ที่ไม่มีวางขายในเกมนะก็คือถ้าเกิดเราชนะกิจกรรมนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็นคนแรกๆเลยนะครับที่ได้ NFT ใหม่นี้มาครอบครองนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องเล่นเก่งด้วยนะครับเพราะว่าต้องติดอันดับเนาะต้องทำให้ติดอันดับนะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับทางกาล่าเนี่ยเขาก็ยังไม่บอกอย่างเป็นทางการนะครับว่าแบบว่าต้องติดอันดับเท่าไหร่นะครับก็คืออนาคตเนี่ยเขาก็จะมาบอก detail อีกครั้งหนึ่งนะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมีอะไร แล้วก็อาจจะบอกด้วยนะครับว่า NFT ที่จะได้เนี่ยเป็นอะไรนะก็เดี๋ยวยังไงในส่วนนี้นะครับกาล่าก็บอกว่าให้เราเนี่ยคอยติดตามข่าวกันกิจกรรมที่3นะครับ Community Meta Competition อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบให้ผู้ร่วมเล่นเกมนะครับหรือว่าคนใน commu ของกาล่าเกมเนี่ยช่วยโหวตนะครับว่า meta ไหนเนี่ยควรที่จะเป็น meta หลักในกิจกรรมนี้ อันนี้เพนว่าก็ดีนะครับทำให้ผู้ร่วมเล่นเกมนะครับมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของตัวเกมด้วยนะครับว่าจะแบบควรให้ตัวเกมรอบนี้เป็นแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีการแข่งขันกันนะครับส่วนอันนี้เนี่ยเรื่องเงินรางวัลหรืออะไรต่างๆนะครับทางกาล่าเขาก็ยังไม่ได้แจ้งนะก็ต้องรอติดตามในลำดับถัดไปนะครับโอเคแล้วก็มาในส่วนสุดท้ายนะครับ Special Reward นะครับอันนี้นะที่เพนบอกไปตอนต้นนะครับก็คือต้องเล่นนะครับเกม Town Star จำนวน 10 วันด้วยกันนะครับในเดือนมิถุนายนเนาะก็จะได้ NFT ไปเลยฟรีๆอันนี้เนี่ยเพนว่ามันง่ายนะครับแล้วก็สามารถได้กันทุกคนได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียว ก็กิจกรรมนี้เขาก็บอกเป็น ทั้งเดือน June นะครับก็คือทั้งเดือนมิถุนายนนะเขาไม่ได้กำหนดวันมานะครับก็คือตั้งแต่เพนอัดคลิปลงไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับก็คือเล่นเนี่ยอย่างน้อย 10 วันนะครับ10 different day เนาะเล่นเกม Town Star นะครับภายในเดือนนี้เนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Account ใหม่นะครับหรือว่า Account ที่เล่นอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถ qualify นะก็คือสามารถเข้าร่วมได้นั่นเองนะครับอันนี้นะครับเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดแบบชัดเจนนะว่ามันจะเป็น NFT อะไรนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็แอบใบ้มานะ ว่าน่าจะเป็น NFT ที่เกี่ยวกับการปลูกพืชนะครับทำให้พืชบางชนิดเนี่ยลดเวลาในการปลูกนะครับอย่างน้อย 3 วินาทีนะเฮ้ยอันนี้เพนก็แอบกาวเหมือนกันนะครับถ้ามันเป็น NFT ดีๆนะที่มันสามารถทำให้เกมเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแบบสายแข่งจำเป็นต้องใช้อะไรแบบนี้เพนว่านะมันก็น่าจะมีมูลค่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับสายฟรีนะครับคือแบบที่ผ่านมานะครับในกิจกรรม May Mayhem เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกม Town Star หรือว่าเกม Spider Tank อะไรแบบนี้เขาจะแจกจ่ายเป็นเหรียญกาล่าใช่ไหมแบบว่าเป็น NFT เนี่ยเขาไม่ค่อยแจกนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแจกเป็น NFT ไงซึ่งเราไม่สามารถรู้มูลค่าได้เลยว่ามันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ถ้าอันนี้มัน work นะครับแล้วก็สามารถทำให้สายแข่งเนี่ยติดอันดับนะเพนว่ามันก็น่าจะมีมูลค่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเค อัปเดตสำหรับเกม Town Star นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มี Account ของ Gala Game ก็สามารถสมัครได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับก็คือถ้าเกิดสมัคร Account เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปในเว็บ Gala นะครับ app.gala.game เนาะแล้วเข้ามาที่เกมนะครับพอเข้ามาหน้าเกมเสร็จปุ๊บก็จะเห็นเกมเรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับอย่างเกมตอนนี้ที่เล่นได้เนี่ยก็มี Spider Tank เนาะแล้วก็ Town Star นะครับก็คือ Town Star เนี่ยมันเล่นในเบราว์เซอร์ได้เลยนะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปเล่นดูกันได้นะครับก็อย่างตัวเพนเองนะครับในกิจกรรมเนี่ยเพนก็เล่นอยู่แล้วนะอย่างน้อย 10 วันเนี่ยถึงแน่ๆเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าทางกาล่านะครับจะแจกจ่าย NFT เป็นอะไรนี่เพนก็แอบกาวนะครับแอบลุ้นนะว่าจะได้ NFT ดีๆนะครับแต่ทางกาล่าเนี่ยเขาไม่ค่อยบอกเยอะนะครับว่าแบบ NFT มันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดีมากน้อยแค่ไหนยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะครับพอเพนได้มานะครับยังไงเดี๋ยวเพนจะทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับว่า NFT ที่ได้มาเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ใครสนใจกิจกรรมนี้ก็สามารถเข้าร่วมได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะและเช่นเคยคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนสุดท้ายเพื่อนๆต้องทำการตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับถ้าหากเพนพูดตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยนะครับเพนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับผม